ไม่รู้แต่เขาไม่ได้ให้ออก อันนี้เขาเรียนคอมมาแล้วเขาสนุกมาก
สนุกปะลูก
ฮัลโหลครับ
ดีแล้วลูก ได้ประโยชน์มาเยอะ
อะไรมาก่อนอะไรมาก่อน
อันนั้นก็เล่นแต่ก็เล่นสนุกสนุก
นาลีกับโชติไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนคอมเลย
แม่โทษแม่เรียนคอม นาเรียนคอม
มันจะออกพุทธนี่เลย เพื่อ ตามกฎกติกา
ถึงบ้านก่อนค่อยตก
อืม
เปียกแฉะคานสู้ ฝนตกอยู่ในบ้านสบาย
อืม
เก็บกางเกงพ่อแล้วน่าดี
เออ
กลัวฝนตก
เดี๋ยว มาได้เรื่อง คนสุดซอยนั่นเขาทำที่จอดรถไปนะ
อืม
จ้ะแต่ยังขำตอนนั้นอยู่เลย
นะ
ขำแต่ยังขำตอนเรียนคอมอยู่เลยอะ
ทำไมอะ
ที่ยังวาดรูปกับเพื่อนเลยอะแล้วเพื่อนอะวาดแบบ
อ๋อ
ไม่สวยเลย
มั่วเลย
<coughs> คือเพื่อนวาดแบบไม่ตรงโจทย์อะ
วาดแบบ มั่วๆเลย
เนี่ย
โอ้ ไม่ดีกว่า
บางคนวาดกวางนะหรือว่าแต่นึกว่าอะไรก็ไม่รู้